ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ในที่สุดนะก็ถึงวันที่เราจัดห้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาทุกคนไป room tour กัน แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบ room tour จนทั่วห้องนะ ก็อาจจะให้ดูแค่เฉพาะในส่วนที่เป็นห้องนอนเนาะที่เราได้จัดใหม่นั่นเองนะ แต่ถ้าใครอยากที่จะดูคลิป room tour แบบเต็มๆนะ ก็สามารถเข้าไปดูคลิปเก่าของเราได้ที่เราเคยพาเที่ยว room tour ไปแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะแปะลิงก์ให้ทางด้านบนนี้เลย เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูกันนะว่า ห้องของเราเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้จัดห้องใหม่นะ ไปดูกันเลย และนี่ก็คือห้องของเรา นี่ได้จัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ เรารู้สึกว่ามันโล่งขึ้นแล้วก็ตรงกลางตรงเนี้ยมันมีที่เดินมีที่แบบให้ทำอะไรมากขึ้นนะนะ เพราะว่าทุกทีเนี่ยมันจะแบบของกระจัดกระจายเต็มไปหมดแล้วก็พื้นที่ตรงเนี้ยค่อนข้างแคบเนาะ จริงๆเราก็จะมีโต๊ะอันเล็กอันนึงอ่ะ คือถ้าวันไหนเราอยากนั่งกินข้าวก็เอาโต๊ะมากาง แล้วก็ใช้งานตรงบริเวณนี้ได้ด้วย ก็คือนั่งกินข้าวไปด้วยดูทีวีไปด้วยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันทีละจุดเลยนะ ก็คือเริ่มจากทางด้านขวามือของเราตรงนี้นะ ก็คือจะเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะ แล้วก็ถุงตรงนี้ก็คือเป็นถุงที่เราจะทิ้งหรือว่าขายเนาะ เสื้อผ้าที่เราไม่เอาแล้วว่างั้นเถอะ แต่เราไม่รู้จะทำยังไงเลยก็เลยใส่ถุงกองไว้ก่อน แล้วก็ตรงโต๊ะเขียนหนังสือตรงนี้เราก็ได้มีการจัดใหม่เคลียร์ให้มันโล่งขึ้นนะ ก็ได้มีการซื้อโคมไฟมาใหม่ด้วยอันนี้นะ เป็นโคมไฟจากนิโตรินะ คือแบบน่ารักมาก แล้วก็ราคาดีงามด้วยนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับโต๊ะของเรา ส่วนโซนตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นเลยนะว่าลิ้นชักเยอะมาก มีทั้งลิ้นชักใหญ่เล็ก ใหญ่แล้วก็เล็กนะ เยอะแยะไปหมดเลยนะ ซึ่งลิ้นชักตรงนี้เราก็ได้ทำการใส่เสื้อผ้าทั้งหมด ก็คือเป็นเสื้อผ้าฤดูร้อนนะที่เราได้ทำการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือค่อนข้างแน่นเลยแหละแต่ละชั้นเนี่ยทุกคนก็จะประมาณนี้นะ เนี่ย เยอะมาก ชั้นที่สองก็จะเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย เนาะ ก็เราก็จะพับแล้วก็เก็บให้หมดนะ อย่างลิ้นชักข้างล่างนี่ก็จะเป็นแบบพวกกางเกงยีนต่างๆอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็จะประมาณนี้นะสำหรับลิ้นชัก ข้างบนนี้เนี่ยก็จะเป็นลิ้นชักจิ๋วที่ใส่พวกอุปกรณ์เครื่องสำอางต่างๆที่เรามีนะ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นส่วนที่เอ่อเป็นเครื่องสำอางที่เรามีแต่ไม่ค่อยได้ใช้นะ คือเหมือนกับแบบมีให้อุ่นใจว่ามีแค่นั้นแหละ คือแบบแทบไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่เลย แทบไม่ค่อยลุกขึ้นมาหยิบเปิดเลยนะ ลิปก็เหมือนกัน ก่อนหน้านี้ที่เราได้ทำการเคลียร์ไปแล้วเนาะ ก็จะเหลือประมาณนี้ ส่วนช่องนี้นะก็เป็นลิ้นชักที่แบบใส่สัพเพเหระ ใส่ของจุ้งจิ้งต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จะรกๆหน่อยเนาะ สำหรับลิ้นชักอันนี้นะ เราก็ไว้ใส่ของที่แบบเออสัพเพเหระทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย อย่างแบบลิ้นชักอันบนเนี่ยเราก็จะไว้ใส่พวกแบบน้ำหอมของเราที่เรามีทั้งหมดนะ ซึ่งเอาจริงๆน้ำหอมเนี่ยส่วนใหญ่ที่มีเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ เอ่อพี่ปอมซื้อให้หมดเลยค่อนข้างเยอะนะคือจะไม่ค่อยมีน้ำหอมที่เราซื้อเองเท่าไหร่เลยเพราะว่าพี่ปอมเป็นคนชอบน้ำหอมมากก็เลยแบบซื้อน้ำหอมมาให้เนี่ยน้ำหอมก็จะประมาณนี้นะ อืมแล้วก็เปิดออกมาอีกก็จะคืออันนี้ก็น้ำหอมเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็มีพวกตุ้มหูต่างๆตุ้มหูก็เยอะนะเพราะเราชอบตุ้มหูมากอันนี้ก็มีการแบบแบ่งใส่กระปุกไว้แบบเป็นที่เรียบร้อย อย่างนี้เนาะสองกระปุกอืมแล้วก็มีบางส่วนที่มันอันใหญ่ใส่กระปุกไม่ได้แล้วก็มีการแบบแบ่งใส่เป็นแบบถุงซิปล็อกอย่างนี้ไว้ด้วยนะสำหรับชั้นที่สองนะก็เป็นชั้นที่สำหรับแบบเก็บเสื้ออ่าทับเหรอแล้วก็พวกกางเกงซับในอะไรต่างๆอย่างเงี้ย ก็จะไว้ในลิ้นชักนี้นะแล้วก็ชั้นที่สามก็จะเป็นพวก ของที่แบบ refill ทั้งหลายอย่างนี้มากกว่า คือทุกอย่างอะที่แบบซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้หรือว่าเป็น refill ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยดูดิ เยอะมากนะหรือว่าแบบของที่ได้ฟรีบ้างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนาะ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยเยอะมากๆมากๆมากๆจริงๆนะอันนี้ก็เหมือนกับว่าพี่ปอมให้มา เออได้มาแล้วก็แบบให้มาอะไรอย่างเงี้ย ดูดิก็จะประมาณนี้นะมีแป้งอะไรอย่างเงี้ยเออที่เราซื้อมาตุนไว้อย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้สำหรับชั้นนี้นะสำหรับชั้นที่สี่นะก็จะเป็นโซนของกล่องเลยก็คือจะเป็นของที่เราซื้อมานะโดยเฉพาะ accessory นะที่เขาจะแบบมีกล่องให้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบประมาณเนี้ย เออส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบเนี่ย Swarovski แล้วก็อ่า Pandora จะค่อนข้างเยอะนะเพราะเราชอบ Pandora มากช่วงหนึ่งนะ อืมก็จะประมาณนี้เนาะชั้นนี้ก็คือไม่มีอะไรมีแต่กล่องอย่างเดียวจริงๆนะเยอะมาก แล้วก็ชั้นสุดท้ายชั้นนี้คือพูดเลยว่าก็ไม่มีอะไรเลยนะก็คือจะเป็นเก็บพวกแบบถุงอะที่สำหรับเวลาเราเอ่อต้องใส่พวกเสื้อในกางเกงในอะไรต่างๆอย่างที่เวลาเดินทางอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าจะเป็นกระเป๋าใบเล็กๆอะไรต่างๆนานาอันนี้เป็นที่ดูดเนาะแบบเอ่อเวลาเราใส่เอาเสื้อผ้าใส่ถุงซิปล็อกอะเออก็ต้องมีอันนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเก็บไว้ตรงโซนชั้นล่างสุดเลยส่วนลิ้นชักอันนี้นะเป็นอะไรที่นำเสนอมากเพราะว่าเราชอบมันมากเลยแล้วว่ามันน่ารักสีมันแบบสวยมากเลยแล้วก็เราใช้เวลาในการต่อค่อนข้างนานเลยนะสำหรับลิ้นชักนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออพอมันแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วได้ใช้งานจริงก็รู้สึกประทับใจในฝีมือของตัวเองนะแต่สำหรับลิ้นชักอันนี้นะเราก็อาจจะไม่ได้เปิดให้ดูทุกชั้นนะทุกคนเพราะว่ามันก็จะมีแบบในโซนตรงเนี้ย ชั้นล่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะไว้เก็บแบบพวกอ๋อเสื้อในกางเกงในอะไรต่างๆของใช้ส่วนตัวอะไรมันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูเนาะแต่ก็จะให้ดูบางชั้นละกันนะอย่างเช่น ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเหรอพวกแบบ กล้องเอยไฟเอยที่ชาร์จแบตเอยอะไรอย่างเงี้ยสายชาร์จเอยอะไรอย่างเงี้ยสารพัดเนาะ ชั้นนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ทำผมเนี่ยก็จะเป็นสเปรย์แล้วก็เป็นเอ่อลอนเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะที่ดัดผมอ่ะอืมอะไรประมาณนี้ส่วนชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นของริบบิ้นเลยก็คือจะแบบเป็นโบติดผมนะที่เราชอบใส่ก็คือจะมีเยอะมากทุกคนดูดิเต็มชั้นเลยอ่ะคือมีหลากหลายสีแล้วก็หลากหลายแบบมากนะก็จะอยู่อัดกันในชั้นนี้เลยส่วนชั้นนี้นะก็คือจะเป็นชั้นที่แบบเก็บผ้าเช็ดหน้าแล้วก็ผ้าขนหนูผ้าเช็ดหัวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอยู่ที่ญี่ปุ่นเวลาเราไปทำงานเราจะใช้ผ้าเช็ดหน้าด้วยนะทุกคน เออมันก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ชั้นต่อไปก็จะเป็นพวกแบบเก็บ ถุงต่างๆเหรอเนี่ยพวกที่ใส่แป้งใส่อะไรเวลาเดินทางอะไรอย่างนี้นะไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ตรงนี้ส่วนชั้นสุดท้ายนะก็จะเป็นชั้นที่สำหรับแบบเก็บเหรอเก็บถุงผ้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่เราซื้ออย่างเช่นพวกกระโปรงกระเป๋าแล้วเราได้เป็นถุงผ้ามาอะไรอย่างเงี้ยเก็บไว้แล้วก็จะเป็นพวกตุ๊กตุนตุ๊กตาเล็กๆอะไรแบบไร้สาระชั้นเนี้ยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้นะสำหรับลิ้นชักสีน้ำตาลอันนี้ของเรา ต่อไปก็มาโซนโต๊ะเครื่องแป้งกันบ้างนะอันนี้แหละที่แบบเราได้มีการเอ่อปรับแต่งใหม่เพราะตอนแรกอะที่เราจัดคือเราเอ่อให้หันหน้าเข้ากำแพงใช่ไหมคือกระจกไว้ตรงกำแพงตรงนี้อย่างเงี้ยเนาะตอนนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนย้ายกระจกมาด้านนี้แทนแล้วก็เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ เอ่อโต๊ะเครื่องแป้งของเราก็จะมีข้าวของเครื่องใช้ครีมโลชั่นต่างๆตรงนี้นะก็จะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะที่แบบเออเป็นของที่ส่วนใหญ่เราหยิบมาใช้มากกว่าเออเราก็จะเก็บไว้ในเนี่ยซะส่วนใหญ่นะอย่างที่บอกว่าเอ่อที่เราจะมีกล่องเครื่องสำอางอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเออถึงเวลาเราแทบไม่ได้แบบลุกไปหยิบใช้อะไรเลยอะส่วนใหญ่เราก็จะใช้ที่มันแบบอยู่ในถุงเครื่องสำอางนี้อย่างเดียวนะแล้วก็ส่วนตรงนี้นะก็ไม่มีอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมเนาะก็คือจะมีทีวีมีลำโพงแล้วก็จะเป็นชั้นที่สำหรับไว้เก็บหนังสือแล้วก็เอาแค่ผ้ามาปิดไว้อะไรอย่างเงี้ยให้มันดูเรียบร้อยขึ้นที่นอนนี้ก็ปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะแล้วก็มีน้องตุ๊กตุนตุ๊กตาทั่วไปอย่างงี้แล้วก็อ๋อมีตรงนี้ที่เราได้จัดใหม่นะก็คือจะเป็นลิ้นชักเหมือนกันซึ่งก่อนหน้านี้เราจะมีลิ้นชักสีเขียวใช่ไหมที่วางอยู่ข้างล่างแต่เราได้เอาสีเขียวไปทิ้งแล้วเนาะก็เลยเหลือแค่สามชั้นตรงนี้เป็นสีใส มันก็เลยทำให้ความสูงเนี่ยมันลดลงซึ่งเราก็คิดว่ามันตอบโจทย์พอดีเลยเพราะเราก็จะได้ไว้ของไว้แบบชาร์จโทรศัพท์เนี่ยเราก็ชาร์จอ่านาฬิกาอยู่อะไรอย่างเงี้ยไว้ตรงหัวเตียงได้เลยนะซึ่งตรงเนี้ยเราก็คิดว่าอ่ามันค่อนข้างพอดีแล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งานด้วยนะส่วนลิ้นชักตรงนี้นะก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดสามชั้นโดยชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นพวกกางเกงก็คือจะเป็นกางเกงพวกกางเกงสแล็กสีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือจะอยู่ในลิ้นชักนี้ส่วนด้านล่างตรงเนี้ยก็จะเป็นโซนกระโปรงหรือว่ากางเกงขาสั้นที่เป็นแบบผ้าอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเมื่อก่อนเราค่อนข้างชอบใส่กระโปรงสั้นมากๆอะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใส่เลยอะก็คือเหมือนแบบตรงเนี้ยก็คือมีแค่แบบมีไว้เฉยๆอะแทบไม่ได้มาเปิดใช้งานเลยนะส่วนชั้นนี้นะก็คือจะเป็นในโซนของแบบชุดเดรสหรือว่าจะเป็นกระโปรงกระโปรงยาวนะเอออะไรอย่างเงี้ยก็คือจะอยู่ในโซนของชั้นนี้นะทั้งหมดเลยแล้วก็จะแบบม้วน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 ไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเยอะมากนะเสื้อผ้าทุกคนดูดิ เยอะมากพูดเลยเนี่ยก็จะอยู่ในชั้นนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะที่ได้มีการปรับเปลี่ยนเนาะที่ตอนแรกให้ดูไปอะปรินเตอร์หรือว่าชั้นหนังสือเนี่ยมันจะไปอยู่ข้างในใช่ไหมแล้วก็ราวเสื้อผ้ามันจะมาอยู่ตรงนี้เราก็เลยรู้สึกเอ้ยมันใช้งานลำบากก็เลยสลับที่กันนะก็เลยเอาปรินเตอร์ไว้ตรงนี้แทนแล้วตรงนี้ก็เป็น ชั้นสำหรับเก็บหนังสืออีกเหมือนกันแล้วก็เอาผ้ามาปิดไว้เนาะจะได้เรียบร้อยนะส่วนข้างล่างเนี่ยก็คือไม่มีอะไรนะทุกคนก็คือเป็นถุงที่เราซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้เอาไป เก็บหรือว่ายังไม่ได้แกะอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นกระเป๋านะที่มันไม่มีที่วางเราก็เลยมาไว้ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นกระเป๋าที่ห้อยกระเป๋า แล้วก็กระเป๋าต่างๆก็ห้อยอยู่ตรงนี้นะก็จะเป็นโซนกระเป๋าก็จะอยู่ตรงนี้ส่วนตรงนี้นะก็คือจะเป็นโซนที่เป็นชุดเอ่อทำงานทั้งหมดนะก็คือเราก็จะแบ่งเลยว่าชุดทำงานก็คือชุดทำงานชุดที่ใส่วันเสาร์อาทิตย์ก็คือจะแบ่งเป็นชุดใส่เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะมาเลือกเนาะในวันที่เราไปทำงานเราก็จะมาดูว่าแบบเออจะใส่ชุดไหนดีอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆใส่ชุดไปทำงานอ่ะมันก็จะมีไม่กี่ชุดหรอกก็จะใส่วนๆไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นกางเกงนะประมาณนี้เนาะตรงนี้แล้วก็ก็จะมีฮุลาฮุปอยู่ข้างหลังด้วยนะเรามีฮุลาฮุปอันนึงแล้วก็ ข้างล่างก็จะมีพวกอะไรนะอ๋อเครื่องชั่งน้ำหนักใช่ไหมแล้วก็มีโต๊ะเนี่ยที่เราบอกว่ามันเป็นโต๊ะแบบโต๊ะเล็กๆอะเป็นโต๊ะกลมเนี่ยซึ่งถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่แบบจะเอามาใช้ในการนั่งกินข้าวไปด้วยแล้วก็ดูทีวีด้วยก็จะเอาออกมาแล้วก็มากางนะทุกคนนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับมุมนี้ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับการพาดูห้องของเราหลังจากที่เราได้ทำการจัดห้องใหม่นะซึ่งเราเนี่ยก็ได้ทำการทิ้งของไปค่อนข้างเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นของจุกจิกทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครอยากจะดูนะก็สามารถกลับไปดูได้นะในคลิปที่เราเคยลงไว้นะก็คือจะเป็น อี พี หนึ่งนะสำหรับการทิ้งของจุกจิกทั่วไปเราก็ได้มีการอธิบายแล้วก็พูดด้วยนะว่าสำหรับการทิ้งขยะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยังไงนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราได้ทิ้งเนี่ยก็คือจะเป็นของชิ้นใหญ่นั่นเองนะก็คือเป็นการทิ้งลิ้นชักนะทุกคนก็สามารถกลับไปดูกันได้นั่นก็คือจะอยู่ใน อี พี สองนั่นเองนะเราก็จะได้มีการอธิบายด้วยนะว่าแบบเออสำหรับการทิ้งขยะชิ้นใหญ่ๆในที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันทำกันยังไงแล้วมันต้องเสียเงินหรอมันเสียเงินเท่าไหร่อะไรยังไงเงี้ยทุกอย่างก็จะอยู่ในคลิปนั้นหมดแล้วซึ่งทั้งหมดนี้เราก็รู้สึกว่าค่อนข้างแบบเออโอเคในระดับหนึ่งนะเพราะว่า เป็นอะไรที่แบบเออเราจัดเองทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นห้องที่แบบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกค่อนข้างแบบเออเท่านี้มันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะอยากจะจัดให้มันแบบดีกว่านี้อีกอ่ะแต่เราคิดว่าสุดท้ายแล้วอ่ะยังไงเราก็แบบไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดไปยังไงเราก็ต้องแบบมีวันย้ายกลับประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่อยากที่จะลงทุนซื้ออะไรเยอะด้วยนะและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราซื้อเนี่ยยิ่งถ้าเป็นของชิ้นใหญ่เงี้ยแล้วถึงเวลาเราจะต้องแบบทำการทิ้งอะไรเงี้ยมันก็จะต้องแบบเสียเงินอีกหรือว่าจะมีปัญหาอีกอะไรเงี้ยก็เลยเลือกที่จะแบบซื้อของในสิ่งที่แบบจำเป็นแล้วก็ว่าเราได้ใช้งานจริงๆนะอันไหนที่ไม่จำเป็นหรือของแต่งห้องอะไรที่มันไม่จำเป็นจริงๆเราก็แบบพยายามที่จะไม่ซื้อนะมันก็เลยได้ห้องมาแบบ feel ประมาณนี้นะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็คลิปน่าจะไม่ยาวมากก็น่าจะสั้นๆนะ ก็มาแนะนำให้ดูกันคร่าวๆเนาะประมาณนี้ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปก่อนแล้วนะทุกคนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ให้เราแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ให้เราก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe ให้เราด้วยนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย